มันคอนเยอะไอ้พวกนั้นน่ะ
แจ็คมึงไม่รู้
เสียงเนี้ย
ผมว่ามันไม่ใช่ว่ะวิลเลียมอ่ะ
มึงขอพูดมามึงขอพูดมา
ให้มันขอพูดไปดิ
ไม่ใช่
แต่เสียงมันใช่เสียงมันได้อ่ะ
ใช่เสียงมันใช่เลย
ทำไมครับผมเป็นใครอ่ะ
ใช่
ผมเป็นใคร
ใช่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 ไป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 ใช่
หลอกอ่ะห่อเลยห่อเลยแจ็ค
ใช่ใช่เฮียจำเสียงได้สัตว์เสียงเอกลักษณ์
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละ มันไม่ห่ออ่ะ
แจ็คไม่ห่ออ่ะแจ็ค
ไอ้แจ็คมันยืนยันว่าไม่ใช่อ่ะลุง
ผมว่าไม่ใช่ลุง
เสียงมันเนี่ยเสียงมัน
โทนนี้แบบมีเยอะมาก
พูดดิพูดดิ
พูดใหม่ดิ
ครับพี่
เอ้ยมันจะดูเวลานะไม่ให้ไปอุ้มนะมันจะห่อไม่ได้นะ
ไม่กวนกูเชื่อแจ็คแล้วกันถ้าแจ็คบอกไม่ใช่อ่ะ
มันไม่ใช่ไหมแต่เช่นเนี่ยเดี๋ยวมึงใครเนี่ย
ผมชื่อราเชนครับ
ไอ้ทีเฮ้ยราเชนอะไรไดมอนเฮดเปล่า
ไปไหนอ่ะเขาวิ่งมันวิ่งไปไหนนะ
อยู่ไดมอนเฮดอยู่กับพี่ชาโดครับอยู่โซเดีย
อ๋อคนละคน
ใช่กูเสียงมันใช่เสียงมัน ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยเชื่อแจ็คแล้วกันกู
แจ็คว่าเซียน
กูเชื่อเซนไอ้แจ็คอะ
ถ้าอยากห่อก็ห่อผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมว่าไม่ใช่
บอกว่าผมเป็นใครนะเมื่อกี้
ผมไม่ใช่
ไม่เดี๋ยวลองหมอมาช่วยเดี๋ยวลองหมอมาช่วยลองคุยกับมันดู
ผมเป็นใคร
ไอ้เหี้ย
ไม่ถ้าเราอุ้มมันไปแล้วแม่งไม่ใช่อ่ะเหี้ยเราจะรู้สึกผิดเอานะ
ไม่แต่เสียงมันโทนนี้กูเสียงมันได้อ่ะเสียงมันโทนเนี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเสียงมันโทนนี้เกือบเยอะมากอ่ะ ถ้ามันใช่แล้วเราปล่อยมันนี่คือมันก็เหมือนกันนะมันคงยิ้มนะ
ยิ้มอ่ะ
แต่อันนี้ผมแค่บอกว่าไม่ใช่ไงแต่ว่าถ้าเสียงถึงมาเอาก็เอา
โคตรใหม่ดิว่ามีอะไรใหม่ดูดิ
มีคอร์สไม่บทประกันด้วยครับ คอร์สแบบเวลศูนย์เลย คอร์สปองแปงเลย
ดูบัตรเดี๋ยวให้หมอมาชุบแล้วให้ดูบัตรให้ดูบัตรดิ
วิลเลียมอีลิงตันอ่ะมันน่าติดหนังมา
ชื่อเหรอวิลเลียมเหรอ
ใช่ครับ
วิลเลียมอีลิงตัน แม่งหิวเนื้อเลย
มึงขอดูบัตรแล้วใช่ปะ
ดูแล้วครับวิลเลียมอีลิงตัน มันแบบคนมันเยอะแบบเยอะไปอ่ะ
แต่มันบอกไม่ใช่ก็ไม่ถ้ามันบอกไม่ใช่ก็ กูก็เชื่อมันนะเพราะว่าไดมอนด์เฮดมันไม่มีคนแบบขี้ขลาดแบบเนี้ยกูคิดว่า
เหลือซอสอะไรหัวหน้ามันยังปลอมตัวบอกว่าผิดคนแล้วเปล่าครับผิดคนแล้วครับ
ไม่ก็ถ้ามันขี้ขลาดก็ปล่อยมันไงแต่กูคิดในใจว่าไดมอนด์เฮดมันไม่ได้ขี้ขลาดแบบเนี้ย
เหมือนกันเลย
มันก็งัดนะมันก็งัดหมดไม่ใช่เหรอวะ
ถ้ามันไม่ยอมรับกูก็ไม่คิดกูก็ไม่อวยแก๊งมันแล้วอะ ต่อไปเนี้ย
ไม่ให้ค่านะไม่ให้ค่าเลยนะ
ก็เหมือนแก๊งอื่นทั่วไปอะที่กูมองแบบว่าแม่งดีกว่าแก๊งอื่นแต่กูก็มองว่าแก๊งทั่วไปเลย
เซิร์ฟไอเซิร์ฟสี่ก็ได้
เอ้ยโทรหาบอลก่อน โทรถามไอ้บอลก็ได้ไอ้เหี้ยไอ้บอลเป็นแท็กซี่มันบอก มันชื่ออะไรนะ
วิลเลียม
ลุง
เอ้ยบอลแก๊งมึงมีคนชื่อวิลเลียมปะ
วิลเลียมเหรอครับมีครับลุง
วิลเลียมอะไรนามสกุลอะไร
วิลเลียมเฉยๆนะลุง
วิลเลียมนะเอ้ยมันชื่ออะไรนะวิลเลียมอะไรนะ
วิลเลียมอีลิงตัน
วิลเลียมอีลิงตัน
เหี้ย
ยาวอ่อนผมว่าน่าจะใช่ครับลุง
อะไรนะ
ชื่อโง่ๆแบบนั้นก็น่าจะใช่ครับผมว่า
เอาดีๆเดี๋ยวกูให้ 2,000 กูจ้างมึงใช่หรือไม่ใช่
ไม่แป๊บนึง
ได้แล้วครับลุง
กูจ้างมึง 2,000 ใช่หรือไม่ใช่
คนนี้โดนแบนมาแล้วเขา
ครับลุงใช่ครับ
สมัคร stream มาเล่นใหม่
อ้าว
ฮะ
สู้ๆครับลุงมีอะไร
อ้าวไอ้เหี้ยสวยชิบหาย
โปอ่ะโป
พวกไดมอนด์เฮดเก่าอ่ะที่โดนแบนรับของโจรอ่ะ
อ้าว
นั่นแปลว่าใช่เสียงทรงใช่
เห็นป่ะ
อ้าว
อันเนี้ยไอคนที่ตกเกาะมาเนี่ย
อ้าว
ใช่ไอ้เหี้ยดีปะเนี่ยมึงดูหน้ามันดิ
ดูหน้ามันดิดูหน้ามันดิ
ดูหน้ามันดิ
คนไหนแน่
ไอ้ผิวสีด้วย
อ้าว
อันนี้ขอพูดมาดิ
ไอ้เหี้ยว่าจะจับแค่จะ
เฮ้ยแล้วไม่ขอพูดกูอุ้มนะ
ไปเจอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
พูดดิพูดดิ
ฮัลโหลครับชื่ออะไรมึงชื่ออะไรมึงอ่ะ
ชื่อโตเกียวครับ
เฮ้ย
เนี่ยเสียงแบบ
ไอ้ JAK ไอ้ JAK มึงไปคุยดิ อุ้ยไอ้เหี้ยใจเย็นดิไอ้สัตว์ มึงคุยกับมันดิใช่เหรอ ปล้นแม่งหมดก่อนปล้นแม่งก่อน
เอา
ใช่เหรอคนนี้ใช่เหรอ
แป๊บนึง
ไม่เนี่ยมันตกเกาะมาเดี๋ยวให้หมอชุบแล้วฆ่ามันต่อ
สภาพพี่ที่แม่งยังมีบัตรผู้เล่นใหม่ไปเลยเฮีย เสียงมันแบบโทนนี้กันหมดเลยว่ะ
บอกแล้วไว้ใจใครไม่ได้เลยตอนเนี้ย
เหี้ย JAK เอาเกาะกูไปครึ่งนึงไอ้สัตว์
แต่ไอ้เหี้ยเนี่ยสวยจัด
สวยจริงไอ้เหี้ยสวยจริง
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์แอบเปลี่ยน stream มาเล่น
เผลอๆมันขายไอดีป่ะ แล้วคนนี้แบบไม่รู้เรื่องอ่ะรู้แค่มีบริษัทเนี้ย
ขาย Discord ไงเฮีย
ขาย Discord ขาย Discord
stream ไม่ต้อง
โป๊ะเฉยเลยเฮีย
แล้วตอนนี้มันเข้ามาเล่นในแนวไหนเนี่ยเอ้ยถ้ามึงเข้ามาเล่นในแนวแก๊งกูบอกเลยนะแล้วแก๊งไอ้นี่มึงโดนนะมึงเกือบโดนทั้งแก๊งนะ
ตอนนี้มีหลายคนแล้วครับที่เข้ามา3คนได้มั้งที่โดนแบนไปแล้วกลับมาเล่น
สัตว์อ้าว
คนนี้เจอเพราะคนนี้สับเผ่าเพราะ IP เดียวกัน
อ้าวไอ้เหี้ย
สับเผ่านะทีหลังสับตะไคร้เอา
ไปบอกมันเยอะรู้ตัวไปบอกมันเยอะ
ทีวี
มันย้ายไปเล่นร้านเกมอะ
พวกนี้มันไหลยิ่งกว่าปลาไหล
ทำไมไอ้เหี้ยมึงทำให้แก๊งเสียชื่ออีกแล้วนะประวัติยิ่งไม่ค่อยดีสำหรับคนอื่นเดี๋ยวมึงทำแบบนี้อีก
ปวดหัวเลย
ได้ยินเสียงอ่ะมันแบบมันขับแทกเข้าไปในหูอ่ะ
ใช่กูจำไม่กูจำเสียงใช่กูจำเสียงพวกมันได้เว้ยมันเคยพูดอยู่อ่ะไอ้พวกเนี้ย
เอาไปแล้วเหรอ
แบนไปแล้ว
อ๋อไม่ได้อุ้มก็คือ
ไล่สองคนนี้แต่ประเทศป่ะครับเอ็ก
ใช่ป่ะจะโดนเห็นป่ะ
ใช่ไม่รู้
แล้วหมอไม่มาวะไอ้เหี้ย
ไม่ขอพูดด้วยแสดงว่ามึงดิ้นทำไมแล้วมึงดิ้นทำไม
มันขอพูดไปแล้วมึงลองพูดกับมันดิ
ใครเนี่ยพูดดิ
รอพูดหน่อย
ครับ
ใครเนี่ย
ครับ
พูดลองพูดแบบตะโกนดิตะโกนดิ
ครับ
ไอ้แก่แม็กพูดดิไอ้แก่แม็ก
อยู่กับไอ้เทาครับไอ้เทานั่นครับ
ไอ้เถ่าไม่ใช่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 โทนนี้ เสียงมันนุ่มไป
มันเก็บกดพอดีเลยอ่ะ
เออแต่มันเน้นเลยนะเมื่อกี้
สวัสดีครับลุง
ไอ้เหี้ยแบบหือแล้วมันหน้าทรงเดียวกันหมดเลยอะแล้วแม่งมองโคตรยากอะ
แต่กูว่าไอ้พวกเนี้ยใช่เนี่ยไอ้คนเนี้ยไอ้เบอร์8เนี่ยมีสิทธิ์สูงจัด
แล้วถ้ามันขึ้นเราถ้ามันขึ้นก่อนแล้วเราจะลากมันลงมาไงพี่ดิ
รอไงดักเกิดเอามึงขึ้นไปดักคนหนึ่งดิหมอมายังวะเนี่ย
ขอให้มากี่วะ
มีคนอ่ะเอ็กที่ทำอ่ะไอเอ็ก
3 คน
ยังบอกไม่ได้ครับแต่ค่อนข้างน่าจะหลายคนอยู่
อยู่ในนามแก๊งอะเหรอกลับไปอยู่แก๊งปะ
ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวจะเช็คหลอกให้ดูอีกทีนึงว่าส่งของให้แก๊งหรือเปล่า
เรียบร้อยเฮีย
เปิดติดไปไหนแล้ววะ
อยู่ที่กิโล ใช่
ขายไปแล้วเหรอ
เขียววุฒินะครับคุณลุง
ไม่ได้ขายมันไปหาซื้อมามั้งผมขายไปนานแล้วนานมากแล้ว
ขอบคุณครับ
ไม่รู้ว่ายังอยู่ว่าจะขอ
อยู่ยังอยู่ไปหาซื้อใหญ่กิโลเลยไอ้กิโลร้อนเงินอยู่ด้วย ใช้
คุณหมอ
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนานแล้ว3 เดือนแล้ว
มันเขาอยู่แก๊งไหนอะครับ
นี่ไงเอาไป
ธนาคารใน JK ไง
จัดการ
ที่เกิดอะไรขึ้นครับลุง
ตกเกาะครับ
เกาะเหรอ
ตกเกาะก็ให้หมอจัดการไป
ให้หมอจัดการไป
เฮ้ยไอวินตันโดนว่ะ
ชุบเลยผมไม่ได้ทำครับตรงเนี้ย
เลี่ยมเอลิงตัน ฮะ เดี๋ยวนะ
ใช่ได้ไหม
ใช่ป่ะพี่
คดีช่อโกง
ไอคดีช่อโกง
ไม่แล้วมันสอบไวลิมาได้ไงอ่ะ
ใช่มันลงทุนจัดเลยนะพี่
ไม่แล้วมันสอบไวลิมาได้ไงงงอ่ะ
แล้วก็สมัครใหม่
อ๋อมันเข้ามาสอบใหม่แสดงว่ามันก็เก่งนะมันสอบผ่านอ่ะ
สอบหรือซื้อ
ไอเอ็ก
ซื้อ
มันสอบหรือซื้ออ่ะ มันสอบหรือซื้ออ่ะ
ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่ามีรายผ่านรายชื่อสอบ
ครับ ใช่ครับ มีคนเขาจะแจ้งใบครับ หลังจาก
น่าจะไดมอนเฮดครับเพราะว่าเขาส่งของให้ไดมอนเฮดด้วย
แจ้งใบอะไรอ่ะ
ตอนไอ้บัฟโรงเรียนตอนใบบัฟบอบ้านเมื่อสักครู่ครับไปเล่นกันมีคุณหมอท่านหนึ่งเขาโดนบัฟเป็นหมอผู้หญิงนะเขาบอกว่าแบบว่าลงแขกกีกี้เลยอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่โอเคกับคำพูดประมาณนั้นครับ เลยอยากจะติดต่อพระเจ้า เขาชื่อคุณ โซจูครับลองเอ็กลองหัวไปถามดูได้เลย
อ๋อเดี๋ยวให้ตีไปคุยครับนั่นนะ
พี่ตีไอ้กี้แสดงว่าเซนเรานี่แหละ
คือเฮียอะไรวะ
ใครก็ได้เขาบอกโทรมาหาผมให้
ไม่กูก็บอกอยู่ว่ากูจำเสียงโทนได้แต่ว่าไอ้แจ็คอะไอ้แจ็คไม่ไอ้แจ็คอะมันรู้คนในประเทศเยอะกว่าเราไงเราก็ต้องเชื่อมัน
ใช่ใช่
เผื่อมันผิดตัว
น่าจะซื้อครับเพราะไม่มีรายชื่อผ่าน
อ้าวไอ้เหี้ย
แล้วก็มีล็อกเก่าด้วยน่าจะซื้อมา แล้ว ส่งของให้
มันซื้อมาก็คือไอ้คนที่สอบใช่ไหมไอ้คนที่สอบ
ไม่ก็เหมือน
เอาไปขาย
เหมือน DC มันเป็น DC พี่อะแล้วพี่ไปขายลุงต่อลุงก็เข้าไปเล่นอะ
ใช่ใช่ใช่คนสอบ
มันก็ login เข้าไป
เคยสอบ
แล้วไอ้คนตะกี้นี่ให้ของใครไปบ้างอ่ะมึงเช็ค
แกงไดมอนเฮดครับ
ให้อ๋อไอ้คนนี้เหรอให้อันนี้เช็คแล้วเหรอ
ฟรีเลยวะ
ก็คือเหมือนจะอยู่เหมือนอยู่ไดมอนเฮดแหละแต่คือมาแนวแบบฟาร์มไม่ลงทะเบียนแก๊งอะ
FC ตัวน้อยเหรอ
ไอ้นี่ป้าที่แบบ
ไอ้เหี้ยกูจับคนได้แล้วไอ้เหี้ยกูจับคนได้เฉย
อะไรนี่คดีช่อกงป่ะเอวิลเลียมเอลิ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละชื่อชื่อเช็คละ
เพราะว่า
โอเค
ไอ้เหี้ย
ว่าไงพี่
หาพระเจอยัง
ไม่เว้ยสำหรับผมมองว่าเรื่องเนี้ยไอ้เหี้ยมันคือสำหรับผมอะบางคนในบอลเฮดไม่รู้ด้วยซ้ำเว้ยไม่รู้เลยแต่ ผมว่า ควรจะแบบ สักหน่อยอะควรจะช่วยกันดูสักหน่อยอะว่ามันยังไงอะในเมื่อเขามองคุณอะในนามไดมอนด์เฮดอะเขาจะไม่ได้ว่าแค่คนคนเดียวนะเว้ยคือเขาว่าทั้งแก๊ง ประเด็นคือมันทั้งแก๊ง คือเขาจะมองทั้งแก๊งเลยเนี่ยคือเรายิ่งมีชื่อเสียงที่แบบว่า มีคดีติดตัวอยู่แล้วอ่ะแล้วมาเจอคดีแบบนี้อีกคือเท่ากับแบบ ก็จะมีคดีติดตัวไปเรื่อยๆอ่ะเราต้องช่วยกันอ่ะ ในนาม Diamond Head ด้วยใช่ต้องช่วยกันดูอ่ะว่าคนเนี้ยมันมาแบบไหน อะไรก็แล้วแต่
พี่แป๊บ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วหาล่าเรื่อยๆเลยไปเดี๋ยวเราก็เจอไปเปลี่ยนเสื้อผ้า สวมไปเปลี่ยนเสื้อผ้า มากูได้สวมตามหาเรื่อยๆดิมึงน่าจะรู้จักคนเยอะคนฟัง
ไอ้สองคนนี้ไอ้หัวเขียวกับไอ้หัวเสื้อน้ำเงินเนี่ยชื่ออะไร
ส่วนมากมันจะขึ้นเกาะพี่พวกมันอ่ะขึ้นเกาะ
มึงขึ้นเข่าก่อนดิ มึงคุกเข่าก่อนดิมึงคุกเข่าก่อนเลย
ไอ้พวกเนี้ยมาแน่ชัวร์
ถ้ามึงไม่คุกเข่ามึงวิ่งหนีมึงแทงกูแทงนะ
อ้าว
แทงนะ
อ้าว
ใช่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 
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เสียงเหมือนตั้มจะว่ามึงคุกเข่าดิจะคุกเข่าไหม
ไม่ไอเนี่ยไอด้านหลังเนี่ย
ไอเนี่ย
66
นี่ครับได้เนี่ย
ขอเบิกรถหน่อยครับ
ไปปลอมไปนี่ไปเปลี่ยนตัวก่อนเพื่อจะล่ามันจะได้ไม่รู้ว่าเรากำลังมา ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเคยเห็นสอสอแจ็คพลาด ลุงต้องคุยกับตั้มเหรอผมมองว่าน้องๆมันโตแล้วอ่ะมันควรไอเนี่ยรู้อ่ะ ควรแบบไอ้นี่คนในแก๊งนิดนึง ในการรับคนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ไอบอลไก่ตั้มอ่ะผมมองว่าไม่รู้แน่นอนครับ มันไม่รู้แน่นอนแต่คนในแก๊งอ่ะต้องช่วยกันดู เป็นหูเป็นตาหรือว่าในกรณีรับคนอ่ะผมไม่รู้ว่าไดมอนด์เฮดเขารับคนมาแบบไหนอ่ะ แต่ผมคิดว่าคงไม่เหมือนผมแน่นอนอ่ะ เวลารับคนมาหรือว่าอะไรอ่ะบางทีมันเยอะจนเกินไปแล้วบางทีเราก็ไม่รู้ไงว่าใครคือใครอ่ะผมคิดว่าไอบอลกับไอ้ตั้มได้ก็ไม่รู้เลยมั้งว่าใครคือใครอ่ะ หรือไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะผมไม่ได้อยู่ในผมไม่รู้ว่าไดมอนด์เฮดมันรับคนยังไงอ่ะเด็กประเด็นอ่ะ มีโอกาสครับมีสูงเลยที่จะโดนทั้งแก๊งมีโอกาสโดนด้วยครับโดนเลยแหละโดนสูงเลยแหละครับทั้งแก๊งอ่ะ มีโอกาสโดนสูงสูงมาก กลับกลายเป็นว่าคุณรับอ่ะไอคนที่รับอ่ะโดนแน่นอนครับที่ผมมองอ่ะไอคนที่รับของจากคนเนี้ย เพราะว่ารู้อยู่แล้วอ่ะว่าคนเนี้ยแม่งไม่มีไวลิส แต่มาให้ของ คนที่รับของจากคนเมื่อกี้เนี่ยนะ ในความคิดผมนะฮะในความคิดผมนะ
ไม่สักตี 3กำลังตี 2กำลังดี แม่งดีประเทศปุ๊บหายเลย
ปวดหัวเลยสัตว์
ไปหาต่อต้องเจอเว้ยต้องได้อุ้มเว้ยแจ็คไอ้เหี้ยวันเนี้ยต้องได้อุ้มสักคนนึงอ่ะเราต้องได้อุ้มเว้ย ต้องมีสักคนนึงอ่ะ เชี่ยหายากจัดแล้วเว้ยตีมายังอ่ะ
ยังเลยครับ
ยังเมื่อกี้มันโทรมาบอกโทรผิดแต่บอกมาแล้วว่าอยู่นี่บอกมาละ
อยู่ไหนตี
กำลังไปเกาะไง
เร็วๆดิรออยู่
เออ
ต้องรอพวกไอ้ตีมาพวกไอ้ตีรู้เยอะไอ้จุกมึงรู้เหี้ยอะไรบ้างไหมเนี่ยไอ้สัตว์
สวัสดีครับ
แล้วมาเฮดครับ
นี่ใครวะเนี่ย
น่าจะไอปีโป้แก๊งอินเวดครับ
ปีโป้ครับ
อ๋อ
ครับ
หนักแค่ไหนก็ไม่เกิน
ต้องหาไอ้ตั้มไปสัตว์ไอ้ตั้มอ่ะอุ้มไอ้เหี้ยตั้มอ่ะได้อยู่ไอ้ตั้มอ่ะน่าจะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะ ฮัลโหลชื่ออะไร ขอพูดมาหน่อย ฮัลโหล
ชื่อฮารันครับชื่อฮารัน
อยู่แก๊งไหนฮะ
ไม่มีแก๊งครับไม่มีแก๊ง
ไอ้ตัวเกาะตายเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
ฮารัน
มาแล้วลุงอ่ะว่าไง
ไปตามหาไป ไปเร็วไปเร็ว เออสัตว์จ้างงั้นจ้าง ไอ้บอล จ้างมันดีกว่าไอ้เหี้ยกูรู้ละ
เอาไปเอาลุง
เฮ้ยกูมี
กินกัญชาลอยมาแต่ไกล
กูมีงานให้มึงทำอ่ะ
ว่างปะลุง
เจอเกาะหน่อยดิมีงาน
ไปหาลุงตอนนี้เลยครับ
รับจ้างไหม
เกาะใช่ไหมครับลุง
ใช่รับจ้างปะ
ครับ
เออมาเลย
ครับลุง
เคสละ5,000ให้บอล
ไม่ลุง
ไอ้ตีกูมีละรู้ละ มานี่ จ้างแท็กซี่
จ้างแท็กซี่
จ้างแท็กซี่หา ให้เคสละ5,000ก็ได้ 2,000 ก็ได้ ให้บอลไง
แล้วบอลอยู่ไหม
กำลังมา เตรียมตัวเลย
ก็
บัตรอะไรครับ
บัตรแก๊งไง
มีครับ
ผมขอลองปล้นเป็นวิทยาทานหน่อยดิไม่เคยเห็นว่ามันเป็นยังไงปล้นแล้วเจอบัตร
รอชื่ออะไร
ครับ พีเตอร์ครับ
ชื่ออะไร
ไอ้นี่แปลกๆไอ้ผมดำเพิ่งเปลี่ยนทรงผมมาใหม่ด้วยนะชื่ออะไร
ผมดำชื่อ
ผมชื่อสนอครับ
นับแก๊งไหน
ผมอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าครับ
ยะอยู่แก๊งไหนไม่ได้เข้าอ่ะ
อินเวดครับ
เสียงไม่ใช่ติเสียงไม่ใช่เสียงโทนอันนี้ไม่ใช่เลย เที่ยเรารู้โทนเสียงของ Diamond Head เลยนะเอาจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่
อันนี้พี่ชายไปทำอะไรเหรอครับ
อืม
โอเคครับ
ครับลุง
มายัง
ผมอยู่ล่างเขาแล้วครับจะถึงเขาด้วยแล้วครับลุง
ป้าพี่โน
เชื่อวันมีหลายคันจังวะ
มันโดนเรียกไปอ่ะลุง
ที่ไหน
หน้าเวที
ใหญ่
เอาอีกแล้ว เรื่องหมอกันนี่ไง
ไปดิไปดูดิไปดูดิไปดูดิ
เดือดจัดเลยถามไปจุกดิ
ใช่เหรอ
ไม่คนละอย่างพี่ไอ้นี่ไอ้ตั้มกับสปาร์คลี่
อ๋อเหรอ
ทำไมสกอตจะตีกับไอ้นี่หรอตีกับหมอ
สกอตกับหมอใช่ครับ
บอกไอ้ตั้มก่อน
คือไปหลังนี่จุก
กลัว ไป
สมอยู่ไหน
สมไปจีเล็ก
ไอ้จูมึงไปเอารถมาดิเฮียรถมึงอ่ะ
ไป
กูกำลังไปหน้าเวที
แล้วครับลุงเอาลุงจะให้ผมไปเจอไหนอะลุง
หน้าเวทีหน้าเวที
ได้ครับลุงเนี่ยผมเห็นรถลุง
ไปแท็กซี่แท็กซี่ไปหาแท็กซี่ไปหาแท็กซี่ หาแท็กซี่ดิ ตามแท็กซี่ดิมึงตามทันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เชี่ยมันแรงจังอะ
แรงแรงแรง เฮ้ย
ไอ้ตั้ม ไอ้บอล
ไอ้บอล
มันยิงมันก็โกยแนบที
ไอ้บอล
นี่ไงมันไปเหมือนกันมันไปเหมือนกัน
เวทีไม่ใช่เวทีนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เวทีนี้ไอ้สัตว์
มึงจะหนีไปไหน
เดี๋ยวขึ้นรถมึง ไอ้ขอขับแท็กซี่ดิว่ามันแรงปะขอลองขับดิ
ได้ครับลุงซ่อมนะผมซ่อมให้ก่อน ลุงผมซ่อมอยู่ครับ ลุงเจ็บแต่จบใช่ไหมลุง
อะไรเจ็บแต่จบวะ
แต่จบดิ
ฮะ
เดี๋ยวผมขึ้นให้
หมายถึงอะไรวะ
เวทีอะครับที่เวทีอะ
อะไรเจ็บแต่จบวะ
ผมเห็นเขาประกาศเรียกไอ้ตั้มแล้วอะลุง
แก๊งมึงไปทำเรื่องไว้อะมึงรู้ยังอะให้กูเล่าฟังปะ
ไม่รู้ครับลุง
ไอ้ที่กูโทรไปถามมึงอะว่าไอ้นั่นอะอยู่แก๊งมึงไหมมึงบอกว่าใช่ใช่ปะและเอ็กก็ลงหัวมาว่าไอ้เนี่ยมันไปซื้อไวริสมา
จำชื่อมันได้ลุงไอ้วิลเลียมมันอยู่แก๊งตั้งนานแล้ว
มันโดนแบนไปนานแล้วใช่ป่ะแล้วทีเนี้ย โดนแบนเรื่องปั๊มของรับของโจรอะไรเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้โดนปลดมันไปซื้อ whitelist มาซื้อ Discord มา เอ็กมันบอกนะกูก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะ
มันจะเป็นยังไงกันหรือเปล่าครับลุงอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะกูไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ แต่กูมองว่าคนในแก๊งอะมันต้องรู้กันไงนึกภาพปะ และ
แต่ว่าตั้ง
ใช่
แต่ผมอยู่ SD ผมก็ ไม่ได้ไปคุมไงลุงไม่รู้เป็นยังไง
เข้าใจเนี่ยมึงไม่รู้เว้ยมึงไม่ผิดแต่แค่ว่า
หลังไมค์ยังไม่ได้เล่นด้วยกันเลยลุง
ใช่แต่ว่าคนในแก๊งอ่ะนึกภาพไหมคนในแก๊งมันต้องรู้กันอ่ะว่าไอเนี่ยโดนปลดมาหรือยังหรือว่าอะไรไอ้นี่โดนแบนอะไรหรือยังมันต้องรู้จักกันอ่ะ ในความคิดกูนะ
ลุงก็ต้องถามเขาอ่ะ
อันนี้กูไม่รู้อันนี้กูแค่ไปคนดูเฉยไม่ได้ยุ่งเกี่ยว แต่รถมึงแรงจริงว่ะไอ้เหี้ย
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA